โรงเรียนบ้านโพงกอก ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยอาศัยศาลาวัดบ้านโพงเป็นสถานที่เรียน ต่อมามีผู้บริจาคที่ดินให้ คือ นางนวลทองมน ประสงค์ให้สร้างอาคารเรียนถาวรในที่ดินจำนวน สามไร่ ห้าสิบแปด ตารางวา ซึ่งมีนายอินชัยโชติเป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโพงกอกมีบุคลากรทั้งหมด แปด คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครู สี่ คน และบุคลากรทางการศึกษาอื่นๆ สาม คน โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ลักษณะทางวัฒนธรรมของชาวบ้านโพงและบ้านกอก นับถือพระพุทธศาสนา โดยมีความเชื่อ วัฒนธรรม และประเพณีที่คล้ายคลึงกัน มีลักษณะการดำรงชีวิตแบบครอบครัวใหญ่และแบบเครือญาติ โรงเรียนบ้านโพงกอก ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า จัดการศึกษาได้มาตรฐาน ประสานและร่วมมือกับชุมชน สร้างคนให้มีคุณธรรม นำเทคโนโลยี มีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงสิ่งแวดล้อม เน้นการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้จากสถานการณ์จริง โดยมีพื้นฐานการเรียนรู้ตามหลักบวร คือ บ้าน วัด โรงเรียน นำความรู้จากชุมชนสู่โรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรักและอยากพัฒนาชุมชนบ้านเกิด นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านโพงกอก ยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพและเต็มสมรรถนะของผู้เรียน